ถ้าสมมติว่านะครับ อาจารย์มีข้อมูลหรือ คอนเทนต์ที่เป็น ลักษณะของ YouTube นะครับ อาจารย์อยากจะเอามาใส่ในบทเรียนของเรา ซึ่ง ไฟล์หรือข้อมูลบทเรียนที่มันอยู่ใน YouTube มันอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่อาจารย์อัด วิธีการอัดบทเรียนของอาจารย์ที่จะสอนในครั้งถัดไป สมมุติว่าอาจารย์มีแผนที่ต้องไปต่างประเทศใช่ไหมครับ อาจารย์อยากจะสอนเขาปกติณตอนนี้ในหัวข้อนี้นะครับ อาจารย์ก็อัดบันทึกนะครับวิดีโอของอาจารย์ตืดๆไป เสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์ก็อัปโหลดขึ้น YouTube เนาะหลังจากนั้นก็เอามาใส่ไว้ใน บทเรียนของเรานะครับ วิธีการก็คือ ไปที่ YouTube นะครับ อาจารย์ลองเปิด YouTube อะไรก็ได้ครับสักอันหนึ่ง อ่าเปิด YouTube อะไรก็ได้ครับ อ่าอะไรก็ได้ครับผมอันหนึ่งเนาะ ทีนี้นะครับพอเราได้ YouTube มาอันหนึ่งแล้วนะครับ เราจะเอา YouTube เนี้ยนะครับของอาจารย์ที่ที่สมมติว่าอาจารย์ทำขึ้นด้วยตัวของอาจารย์เอง แล้วก็ ไปใส่ใน YouTube ไปนะครับ แล้วเราจะเอามาใส่เข้าไปในวิชาของเราก็คลิกที่ ข้างล่างของ YouTube นะครับ จะมีคำว่าแชร์นะครับ มีปุ่มแชร์อยู่นะครับ อพอคลิกแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี pop-up ขึ้นมานะครับ มีหน้าต่างขึ้นมา ปกติมันจะให้คัดลอกหรือว่าแชร์ไปที่ที่ไหนนะครับ ที่นั่นที่นู่นที่นี่นะครับ เราก็ไม่เลือกนะครับ เราจะเลือกแชร์แบบฝังนะครับ เราเลือกแบบฝังนะครับ คลิกครอบคลุมตรง iframe ตรงนี้ไปหนึ่งครั้งนะครับวิธีการคือคลิกแชร์ คลิกที่ฝัง หรือถ้าเกิดว่าเป็นของใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น embed นะครับ ก็คลิกตรงส่วนฝั่งของวิดีโอตรงนี้แค่ครั้งเดียว กด คอนโทรล C ครับ อ่า ทีนี้กลับมาที่รายวิชาของเรานะครับ อ่ากลับมาที่รายวิชาของเรา แล้วไปที่ add an activity or resource นะครับ Add an activity or resource เลือกรูปแบบที่เราจะใช้เป็นลักษณะของเพจนะครับ เลือกเป็นรูปแบบเพจนะครับ คลิกปุ่มเมนู Add ครับ อ่ะก็ตั้งชื่อนะครับให้กับคอนเทนต์ของเราครับ ทีนี้เราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ในส่วนของคอนเทนต์ครับ คอนเทนต์ให้อาจารย์ทำการขยายนะครับ คลิกตรงเบอร์แป้นคีย์บอร์ดนะครับที่ผมบอกไปนะครับ แล้วตรงบรรทัดที่สามนะครับ บรรทัดที่สามเห็นไหมครับ ตรง Font Family Font Size แล้วตัว Tag เอช ที เอ็ม แอล ครับผม อันที่สามเนาะ Font Family Font Size แล้วเครื่องหมายถัดไปนะครับ ที่จะเป็น tag เอช ที เอ็ม แอล หรือ Edit เอช ที เอ็ม แอล Source อาจารย์คลิกตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้อาจารย์กด Ctrl V ครับ กดปุ่มอัปเดตครับตรง Appearance ไม่ต้อง Setting อะไรนะครับ Activity Completion ครับผมก็เลือกเหมือนเดิมครับ Condition are met ตัวที่สามนะครับ หลังจากนั้นก็ Save and Return to Course หรือ Save and Display ได้ครับถ้าเกิดใคร Save Display ก็จะเข้าแบบนี้นะครับเห็นไหมครับกลับมาที่รายวิชาก็คลิกตรงที่ topic ที่สองหรือ topic ข้างบนได้นะครับ ตรงคลิกตรงกลับมารายวิชาของเราได้นะครับ คลิกตรงแท็บบาร์ข้างบน ตรงนี้นะครับเราสามารถจะ ถ้าวิดีโอไหนนะครับมันไม่เล่น auto นะครับไม่ได้เล่น auto เราสามารถจะเอามาแปะ นะครับแปะ โชว์เหมือนตัว label ได้นะครับ โชว์เหมือน label ได้นะครับ ถ้าอันไหนที่ไม่ได้เล่น auto นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมัน YouTube อันไหนที่มันเล่น auto ปุ๊บนะครับมันจะตีกันนะครับมันจะฟังไม่รู้เรื่องคือมันเล่น auto มันจะตีกันทั้งหมดมันจะเล่นพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับผมก็เลยแนะนำให้อาจารย์เอามาใส่ใน YouTube นะครับเอ้ยใส่ในลักษณะของรูปแบบเพจแต่ว่ามันสามารถจะใส่เป็นรูปแบบของ label ได้นะครับก็คือโชว์ได้เลยนะครับ